สวัสดีค่ะ มาพบกับ JK นะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ วันนี้เรามีรถสวยหรูดูดีมาให้ทุกท่านได้ชมกันนะคะ คันนี้นะคะมาพร้อมกับเลขทะเบียนสวยๆด้วยค่ะทุกท่าน TOYOTA Camry ค่ะ 2.0 ACV 30 เกียร์ออโต้ ปี 04 บอดี้สวยเดิมๆ บางๆ มากๆเลยนะคะ สภาพสวยค่ะ สะอาดตาแบบเดิมๆ สไตล์รถหรูเลยทีเดียวนะคะ ทรงสวยสีสันก็สวยงามทั้งคันเลยค่ะ บอดี้สวยไม่มีชนหนักนะคะ ไฟหน้า ไฟท้าย ไฟ Spotlight ไฟหรี่ ไฟเลี้ยวติดครบหมด ใสๆ ไม่มีแตกค่ะ ไม่มัวไม่หมองนะคะ สีสันสวยงาม เครื่องเกียร์สมบูรณ์พร้อมใช้งานค่ะ ภายในนะคะ พื้นที่ใช้สอยกว้างขวางค่ะ สีครีมบวกกับลายไม้สภาพสวยกริบเลยนะคะ เบาะหนังพวงมาลัย SRS Airbag แผงประตูสวยๆ ทั้ง 4 บานค่ะ หน้าปัด control สวยนะคะ ครบทุกมุมไม่มีแตกหัก แอร์ออโต้ดิจิตอลนะคะ พร้อมแอร์แถวหลังค่ะ เย็นฉ่ำทั่วทั้งคันนะคะ เย็นสบายสู้แดดค่ะ ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบนะคะ กระจกเป็นไฟฟ้าค่ะ ใช้งานได้ครบทุกบานนะคะ สามารถปรับระบบออโต้ได้ด้วยนะคะ ช่วงล่างแน่นๆ เลี้ยวซ้ายสุดขวาสุดไม่มีดัง รถขับดีค่ะ ไม่มีร่อนไม่มีส่ายนะคะ สามารถทำความเร็วได้สบายค่ะ ราคา 129,000 บาทนะคะ เครื่องยนต์ 2,000 ซีซี อัตราการเร่งดีค่ะ เป็นรถ 2 มือจากป้ายแดงนะคะ เลขไมล์เพียง 200,000 กว่าโลเท่านั้นค่ะ รถวิ่งดีมากๆนะคะ อัตราการเร่งดีเยี่ยม ความเร็วได้ดีมากๆค่ะ เครื่องดีไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนนะคะ ไม่มีควันค่ะ เครื่องเดินนิ่งๆ เรียบๆ ไม่มีสะดุดนะคะ เสียงเงียบๆ เครื่องแห้งๆ ไม่หยดไม่เยิ้ม เกียร์ออโต้เปลี่ยน smooth เปลี่ยนครบปกติทุกเกียร์เลยค่ะ สวยแบบเดิมๆ บางๆนะคะ สภาพสวยทั้งคันเลยนะคะ รถยนต์คันนี้นะคะ ม่านหลังกันแดด แอร์ออโต้ดิจิตอล มีแอร์แถวหลังนะคะ ขับขี่สบายใช้งานได้ดี เอกสารมีให้ครบแบบพร้อมโอน ภาษีพรบไม่ขาดค่ะ เลขเครื่องเลขตัวถังตรงตามเล่มนะคะ และประกันการโอนด้วย สนใจรถยนต์คันนี้นะคะ 129,000 บาทค่ะ ท่านที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อโทรไปคุยกับผู้ขายโดยตรงได้ตามเบอร์โทรในคลิปเลยนะคะ หรือว่าแอดไลน์ไปตามเบอร์โทรได้เช่นกันค่ะ 2 ช่องทางสำหรับการติดต่อ สถานที่ดูรถนะคะ ดูรถได้แถวเมืองทองธานี ปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรีค่ะ ไม่สะดวกไปรับรถด้วยตนเองนะคะ ทางด้านผู้ขายมีบริการขับส่งได้ทั่วประเทศไทยนะคะ สามารถวิดีโอคอลชมรถสดๆได้เลยค่ะ สนใจทักเข้าไปได้นะคะ เราใส่เบอร์โทรไว้ให้ในคลิปเรียบร้อยนะคะสำหรับตอนนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ